สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนี่จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่เนี่ยเด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดา 4 ประตูยกสูงโรงงาน ปี 2010 นะคันนี้ราคา 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆเท่านั้นมาดูมาชมนี่คันนี้นะ คันนี้นะครับที่สำคัญได้ความเดิมนะน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเลย ย้ำกันอีกครั้งนะครับเนี่ยจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 4 ประตูยกสูงโรงงาน ปี 2010 นะ 200,000 นิดๆนะครับ มาดูส่วนหน้านะ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะครับ นี่มีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้าเดิมตัวนี้เรียกว่าโฉมหน้า smart นะนี่นะครับ ปี 2010 นะโฉมหน้า smart ไฟหน้าเดิม กันชนหน้าเดิม คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะสีบรอนซ์ทองสีน้ำตาลนะครับเผื่อใครดูไม่ชัดนะนี่ยกสูงโรงงานนะครับ4ประตูกว้างขวาง คันนี้พร้อมใช้งานเลยราคาเบาๆ ใครที่กำลังมองหานะรถกระบะ 4 ประตูนี่มาแล้วนะครับรีบมาจับจองเลย ใครยังไม่มีรถใช้สงกรานต์นะครับนี่ฟ้าวมาเอาฟ้าวมาเอานี่ไหม เครื่องยนต์ 2.5 นะคันนี้นะครับได้เครื่อง VN Turbo 144 แรงม้าเนี่ยจอดเทอร์เลอร์อยู่นี่4ประตูกว้างขวางนะ เดี๋ยวมาดูมาชมนะครับ รายละเอียดทีละส่วนเลย มืดมาอีกแล้วนะ <laughs> เขาหมานตะย้ำแรงอีหลีนะครับเอามา มืดก็ดูมืดๆนะครับนะ เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะรายละเอียดของรถนะครับมาต่อไปมาดูสภาพภายในกันเลยนะนี่นะครับ ดูกันอย่างนี้ชมกันอย่างนี้นะครับรถของเราให้ดูให้ชมรายละเอียดนะ ทุกส่วนที่สำคัญนี่นะครับ เหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองนะอ้าวมานะครับ มาดูไปด้วยกันชมไปพร้อมกันนะ Toyota Hilux Vigo ตัวนี้นะครับ 4 ประตูนะ ยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ 2.5 มานี่นะครับนี่เป็นสภาพภายในนะ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ เบาะผ้าลายรังผึ้งสีครีมนะครับ ของเดิมโรงงานดูเลยเนี่ยนะ ดูตะเข็บรอยเย็บไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับ ดูเลขไมล์เราขอไปไวนิดนึงนะ เริ่มมืดแล้วนะครับ ไมล์แท้ 202,000นะคันนี้ไมล์แท้ๆ202,000ปี 2010 นะ คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ประหยัดน้ำมัน คันนี้บอกเลยนะ เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo นะ แผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติน็อตแต่ละตัวไม่ตีงเนี่ย นี่คือน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับนะไม่มีร่องรอยการแกะการถอดสติกเกอร์เดิมนะครับเนี่ยของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยเนี่ยน็อตแต่ละตัวดูเลยนะไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับน็อตไม่ติงสักตัวนะรับประกันการันตีเลย มาดูประตูนะครับเนี่ย ขอบประตูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับเนี่ยอยู่สภาพแบบนี้นะสบายใจหายห่วงเลยเบิ้งเอานั่นไหมรอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมโรงงานนะ นี่นะครับ รถอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้คุ้มนะผมบอกเลยรถมือสองนะครับโดยเฉพาะเนี่ยรถหลายๆปีให้อยู่คงสภาพเดิมให้มากที่สุดนะรถมือสองผมบอกนะว่า ไม่มีคันไหน 100% บอกเลยไม่มีคันไหน 100% แน่นอนรถมือสองนะครับแต่ให้ได้ความเดิมให้มากที่สุดนะจะคุ้มนะครับดูเลยนี่เบาะแถวหลังนะครับเบาะผ้าเนี่ยสีครีมลายรังผึ้งสะอาดสวยงามดูขอบดูตะเข็บนะไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยนี่นะครับนี่คือความเดิมของรถนะ เนี่ยดูเลยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งนะครับกระจกไฟฟ้านี่ ต่อไปเนี่ยประตูนะมีประตูรถกี่บานแกะดูเลยนะครับแกะดูแบบนี้เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยต้องดูนะผมบอกเลยเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยให้อยู่เดิมคงสภาพแบบนี้ใช้งานยาวๆนะเนี่ยอยู่เดิมๆนะครับสภาพเดิมนะ รถมือสองนะครับยิ่งนานหลายปีให้อยู่สภาพคงเดิมให้มากที่สุดนะ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ผมบอกเลย 2.5 VN Turbo ประหยัดน้ำมันทนทานเนี่ยรถรุ่นนี้เครื่องตัวนี้นะ มาดูนะครับสภาพห้องเครื่องบาทที่นี่มาเบิงเด้อนี่ไหม นี่นะครับรถเดิมๆน็อตไม่ติงเป็นยังไงมาดูกันนะเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะครับมาดูสภาพเครื่องหน่อยนะเครื่องเดิมนะไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องแห้งนะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับนี่คือสภาพเครื่องนะครับดูเลยนะเครื่องดีรับประกันการันตีให้เลยต่อไปมาดูคานหน้า คานหน้าเดิมเนี่ยเลขคานหน้าใหญ่เมืองเกิ้งนะครับต้องใหญ่เมืองเกิ้งได้อีพอยแม่เนี่ยเม็ดอาร์ค2จุดนี้ของเดิมโรงงานนะตาไก่ขวาเดิมเนี่ยของเดิมโรงงานนะแผ่นพลาสติกนะครับของยังไม่มีริ้วรอยเลยนะ เดิมอีหลีคันนี่ คานหน้าขวาสัญลักษณ์ตัว R ของเดิมโรงงานคมกิ๊บเลยนะครับนี่หม้อน้ำดูเลยหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดอยู่เดิมครบนะเนี่ยจะมีฟองน้ำนะหม้อน้ำนะครับ ฟองน้ำอยู่ด้านข้างนะของวีโก้ตาไก่ซ้ายเนี่ยของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยฝั่งซ้ายคานหน้าสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมของเดิมโรงงานนะครับแก้มซ้ายเดิมดูเลยเห็นไหมป๊าดเดิมอีหลีคันเนี่ยเพจเดิมเบิ้งเอาพูนะ เครื่องยนต์ 2.5 นะเนี่ยปี 2010 VN Turbo 144 แรงม้านะครับ ซุ้มซอกเดิมดูเลยเนี่ยนี่คือความเดิมนะครับน็อตไม่ติงดูนะนี่คือลักษณะของน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับนะครับเนี่ยไม่แกะไม่ถอดเลยน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายฝากระโปรงเดิมตะเข็บรอยเย็บเดิมตาไก่เดิมสติกเกอร์เดิมนะขอบตะเข็บเดิมๆนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดอยู่เดิมครบเลยนะสัญลักษณ์นะครับเนี่ยเบิ้งตรงนี้ต้องมีนะผมบอกผมย้ำเลยเนี่ยโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะครับต้องมีนะฝาเดิมฝาแท้นะครับ ฝั่งขวาน็อตนี่ดูเลยไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงนี่ไหมพอนะเดิมอีหลีคันนี้นะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะนี่แก้มขวาเดิมซุ้มซอกเดิมปั๊มเบรก ABS นะครับอ่ะต่อไปติดเครื่องเด้อบานเนี่ยนะครับ ติดเครื่องฟังเสียง ดูกันอย่างนี้นะครับรถของเรารายงานกันอย่างนี้ พวกนะปะโท นี่ติดเครื่องโชว์เลยนะ นี่นะครับมาฟัง <coughs> นี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับย้ำกันอีกครั้งเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะประหยัดน้ำมันทนทานนะครับตรวจสอบเครื่องยนต์นี่ดึงแส้ขึ้นมาเครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเลยนะรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคันนี้นะครับได้ความเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะครับ ได้4ประตูคันนี้กว้างขวางยกสูงโรงงานด้วยนะครับใครหาตัวนี้อยู่รีบมาผมบอกเลยรีบมานะ เนี่ยนะใครยังไม่มีรถกลับบ้านสงกรานต์ก็มาเอาเด้อนี่นะครับอ่ะต่อไปมาดู กระบะฝั่งขวานะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะเนี่ยกระบะฝั่งขวาเดิมนะไม่แกะไม่ถอดแน่นอนกระบะนะครับ ดูแชสซีนี่ตัวนี้นะครับวีโก้จะเป็นรุ่นเลขแชสซีหลังนะเลขแชสซีเดิมคมกิฟเลยพูนะสบายใจหายห่วง แชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะครับ นี่คือข้อมูลนะข้อมูลที่เราพาดูพาชมเลยอ่ะดูแชสซีมุดดูใต้ท้องหน่อยนะครับเบิ้งเอาบะเนี่ยมืดแล้วนะครับ นั่นแชสซีฝั่งขวาเดิมนะไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีเว้าแชสซีนะครับรับประกันการันตี พร้อมใช้งานเลยคันนี้ เป็นสี บอลทองนะบอลทองสีน้ำตาลบอลทองนะครับเนี่ยคันนี้ตัว Prerunner ยกสูงโรงงานนะมาดูส่วนท้ายนะครับนี่ส่วนท้ายตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant นะครับฝาท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้พร้อมนะสวยมากคันนี้พร้อมใช้งานนะครับเอาแน่นแท้ อ้าว ฝืดนิดนึงนะ <laughs> นะครับนะตามอายุนะครับนี่อ่ะ แม็กไลเนอร์นะกระบะแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะไม่แตกไม่ยุบนะครับมีเลยครบเลยนะกระบะฝั่งขวานะดูเลยนี่นะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมนะสัญลักษณ์นะครับ ฝั่งขวาจะเป็น AR นะของเดิมโรงงานนี่เม็ดอาร์คเดิมนะครับฝาท้ายสัญลักษณ์ตัว R ฝั่งขวาของเดิมโรงงานนะ มาดูฝั่งซ้ายหน่อยนะครับนี่รายละเอียดให้ดูให้ชม กระบะขอบฝั่งซ้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมยังคงอยู่นะแต่ว่ามีการเก็บงานสีมาเราแจ้งเรารายงานนะฝั่งซ้ายนะครับนี่มีการเก็บงานสีเพื่อความสวยงามนะครับแต่ตะเข็บเดิมนะเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่มีร่องรอยการเก็บสีนะ AL นี่ของเดิมยังอยู่นะครับนี่ AL นะฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คเดิมก็ยังอยู่แต่มีการเก็บสีมาเพื่อความสวยงามฝาท้ายฝั่งซ้ายตัว L ของเดิมโรงงานนะดูพื้นลอนกระบะหน่อยนะครับนี่ง่ายให้เบิ้งพูดนะล่องอูดรูดอูดรูดอูดรูดนะครับนี่ไหมไม่มีซอดไม่มีทะลุนะพื้นกระบะเดิมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะ ต่อไปนะ ดูใต้ท้องนะครับ <coughs> นี่ใต้ท้องยางอะไหล่มีให้พร้อมช่วงล่างดีชัดซีเดิมสวยเลยคันนี้นะ4ประตูยกสูงโรงงานนะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะใครหาอยู่รีบมานะครับราคาเบาๆเล้าใจเลย 200,000 นิดๆนะคันนี้นะครับ มาดูขอบกระบะฝั่งซ้ายนี่ดูเลยนะครับส่องเข้าไปนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับฝั่งซ้ายนะกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนี่นะ ต่อไปมาดูภายในนะครับ ภายในฝั่งซ้ายเนี่ยแผงประตูเดิมนะแผงประตูเนี่ยบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับเบาะภายในเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้านี่ลายรังผึ้งสีครีมของเดิมโรงงานตะเข็บรอยเย็บเดิมไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับ มาดูส่วนที่สำคัญต่อไปนี่ดูเลย ขอบประตูซ้ายนะครับนี่เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะเนี่ยนะครับอยู่เดิมๆแบบนี้สบายใจหายห่วงได้เลยนะไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับเนี่ย ให้อยู่เดิมคงสภาพนะครับให้มากที่สุดนะผมย้ำเลยให้มากที่สุด นี่นะครับรถมือสองนะครับก็มีการใช้งานมานะใครคาดหวังว่าจะเดิมสวยกิฟต้องไปดูมือหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูแผงประตูนะฝั่งซ้ายนะครับนี่แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้าคอนโซลเดิมนะเพลงเพราะแอร์หนาวนะครับเกียร์ธรรมดา5 สปีดเบาะภายในเป็นเบาะผ้าลายรังผึ้งสีครีมสะอาดสวยงามดูขอบดูตะเข็บไม่มีขาดไม่มีถลอกนะเนี่ย สวยนะได้ความเดิมคันนี้บอกเลยได้ความเดิมนะครับ ดูน็อตเลยนะ น็อตประตูฝั่งซ้ายเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงเนี่ยตัวบนตัวล่างนะครับดูเลยนี่คือความเดิมนะครับใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนไม่ผิดหวังนะครับเนี่ยขอบประตูดูเลยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับนี่ความเดิมให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มือสองนะ ผมบอกเลยคันนี้ใช้งานยาวๆนะ ใช้ยาวๆประหยัดด้วยนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะตัวนี้นะ เครื่องยนต์ตัวนี้บล็อกนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันทนทานบอกเลย ต่อไปนะครับ ดูแชสซีฝั่งซ้าย นี่นะครับ นี่ดูสภาพนะแชสซีเดิมสวย ไม่มีดามไม่มีต่อนะครับ ไม่มีผุไม่มีก่อน รถพร้อมใช้งานคันนี้นะ ต่อไปภาษีนะครับมืดนิดนึงฟิล์มมืดนะครับ คันนี้นะ เห็นไหมผู้ช่วย ภาษีนะครับ มิถุนานะ เดือนมิถุนามิถุนา68นะครับ หลังคาสีสันสวยงามนะครับ ขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนี่นะครับ คันนี้เป็นสีบอลทองสีน้ำตาลนะเผื่อใครดูไม่ชัดนะครับ มืดแล้วอาจจะเห็นสีไม่ชัดเจนนะครับ ก็จะรายงานกันอย่างนี้นะครับ ข้อมูลรถของเราให้ดูให้ชมรายละเอียดทุกส่วนทุกซอกที่สำคัญนะครับ มานะครับ นี่นะครับนี่เป็นสภาพที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้นะ ย้ำกันอีกครั้งนี่จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 4 ประตูยกสูงโรงงานปี 2010 นะ ราคา 200,000 นิดๆ 200,000 นิดๆ เท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครนะครับสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ